สวัสดีครับผมผมพี่เสือคอวัวชนนะผมนะวันนี้ผมเอาประวัติการชนเบบโยโย่ของวัวขู่ซ่องกิโลซ่องขีดชนกันตัวเช้านะผมนะที่สนามทุ่งโพมาฝากนะขู่นี้น่าเล่มากๆนะผมนะใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะเปิดซอสนายไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ฐานได้ได้ดีไล่ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมเดี๋ยวไปฟังประวัติการชนเบบโยโย่ของทางซ่องตัวกันครับผมตัวที่ท่านเล่นอยู่ที่หน้าจอซ้ายมือนี้นะตัวนี้ชื่อว่าดุกดังเส้นเลี่ยมกองฟ้าดาราชัยนะผมนะตัวนี้ชนมาแล้วซ่องสามมนนะปลาสุดชนะที่ทุ่งโพนะผมนะตัวนี้ชนประเภทไปหน้ามาลั่งหลักโทมีไปลั่งยาวๆมั่งนับเวลามาหน้ามาหน้านัดนัดข่าวเป็นออกเป็นมวนโทฝีมือโทข้างนักแข็งแรงไทยไทยมานักนักใช้เป็นชุดมีน้ำใจตัวนี้ใจมากโรชมกับผมร้อยแน่ใครเข้ากลุ่มเล่นวัวนะผมนะเปิดซดไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ฐานแอดไอดีไลน์ที่ฐานเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมในกลุ่มมีภาควัววู้ให้ฟังฟรีนะมีข้อมูลให้ถูกกูถูกสนามไม่ต้องปลำไม่ต้องห้าเราห้ามาให้นะผมบอกเลยว่ามีข้อมูลดีมีใช่ไปว่าครึงนะไก่ข้าวกลุ่มเล่นวัวนะฐานแอดไอดีไลน์ที่ฐานเล่นอยู่ในคลิปหรือว่ากดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนได้เลยครับผมเราไปกันที่ทางด้านขู่ชนกันมั่งนะผมนะตัวที่ฐานเล่นอยู่ที่หน้าจอขวามือนี้นะผมนะตัวนี้ชื่อว่าโนดพรสเน่นะผมนะหรือว่าปอเช่นะตัวนี้กาฟีมือไม่ธรรมดาตัวนี้ชนมาแล้วสี่อาหนนะล่าสุดชนะที่ทุ่งโพนะตัวนี้ชนประเภทไปหน้ามาลั่งเลียวมัดขวัดโถเลี่ยมดีห้าเลี่ยมโถดีนะฝีมือกับผมนะครับโกโถนักกับผมตัวนี้เหนียวแน่นเหนียวนึบนับมีประโยชน์มีน้ำใจขอบเขืองขอบรถเหมือนกันกับผมสำหรับตัวนี้รอชมร้อยแน่ไก่ข้าวกลุ่มเล่นวัวนะผมนะเปิดซ้อนไอไส้เปิดที่เปิดไว้บังได้ข้ามได้ท่านกดไปที่หน้าช่อง TikTok คอวัวชนหรือว่า เอส ไอ ดี ไลน์ที่ท่านเล่นอยู่ในคลิปได้เลยครับผม